ตอนตัวริต้าก็รู้สึกต้องขอขอบคุณค่ะผู้ร่วมบริจาคทุกคนนะคะในประเทศไทยและต่างประเทศด้วยนะคะที่ช่วยกันบริจาคเข้ามานะคะก็เป็นเงินจำนวนเยอะมากๆเลยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย
พอแล้วเก็บไว้
คุณอยากจะพูดด้วยใช่ไหมคะ
จะไหมครับ
คุณอยากจะพูดด้วยใช่ไหมคะหม่ามีว่าเดี๋ยวนะ
ชวนพี่ๆไหมชวนพี่
เดี๋ยวขอ
ได้ครับเข้าใจครับ
ว่า เพราะเขาจะไม่หยุดนิ่งๆแน่ๆค่ะก็คือว่าคือตัวริต้าเชื่ออยู่แล้วว่า
แต่น่ารัก
เหมือนกับว่าเด็กทุกคนนะคะควรที่จะเข้าถึงการรักษานะคะแล้วก็มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กเนี่ยเป็นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลเดียวของประเทศไทยนะคะที่รักษาเด็กโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากที่มาทำข่าววันนี้นะคะแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้คนเข้ามาทำบุญกับทางมูลนิธิเด็กเยอะๆค่ะ
เป็นเพราะเราเป็นแม่ด้วยไหมคะเลยเข้าใจตรงจุดนี้แล้วก็อยากจะแบบส่งต่อให้กับเด็กๆ
ใช่ คือจริงๆแล้วตั้งแต่ริต้าเป็นแม่นั่นแหละค่ะแล้วริต้ารู้สึกว่าเราก็จะ sensitive กับเรื่องพวกนี้เวลาเราเห็นเด็กป่วยเข้าไม่ถึงการแพทย์เราก็รู้สึกแบบเราก็สงสารน่ะค่ะแล้วก็ตั้งแต่เรามามีลูกริต้าว่าบริบทความคิดเราเปลี่ยนไปความคิดความรู้สึกเราเปลี่ยนไปเรารู้สึกให้ความสำคัญกับเด็กมากขึ้นแล้วก็การเราเห็นเด็กเนี่ยเราก็จะรู้สึก
อืม
sensitive มากขึ้นแล้วก็โรงพยาบาลนี้ก็เป็นโรงพยาบาลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้หมดเลยนะคะไม่ว่าลูกจะไม่สบายหรือป่วยหรือมีอาการอะไรก็แล้วแต่อย่างรอบเนี้ยนะคะก็คือ เราช่วยเด็กให้มองเห็นนะคะลดการตาบอดไทยในประเทศไทยให้น้อยลงค่ะ
มันเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆหนูๆเนาะรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กก็คืออนาคตของชาติน่ะค่ะเขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ใน
ในการเติบโต
การเติบโตของเราอีกยาวนานแล้วก็พยายามรักษาอาการเจ็บป่วยเขาให้ได้เขาจะได้มีโอกาสในการเป็นบุคคลเยาวชนที่ดีของประเทศไทยต่อไปค่ะ
คุณกรณ์เองก็พร้อม support ทุกๆกิจกรรมที่พี่ริต้าแบบมามีส่วนร่วม
ใช่ครับก็คือก็คุยกันตลอดเวลาเราเข้าไปทำกิจกรรมนี้เราก็แบบว่าดีใจเพราะว่าคืออย่างที่ริต้าบอกว่าพอบริบทเราเปลี่ยนไปณปัจจุบันเราเป็นพ่อแม่แล้วก็ตอนเด็กๆเวลาเราโตมาเราก็จะรู้สึกว่าเออเรามีความสุขกับการได้รับแต่ปัจจุบันพอเราโตขึ้นพอเราเป็นพ่อแม่คนการมีความสุขจากการได้ให้มันก็เป็นอีกความสุขอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะตัวพี่กรณ์เองก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาลด้วยค่ะอย่างวันนี้เขาก็มาร่วมบริจาคด้วยค่ะค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับปีนี้ครับโครงการสำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลหรืออะไรอย่างงี้ก็
ค่ะ
สามารถ
สามารถเข้ามาได้เลยนะคะก็คือมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะใครที่สนใจอยากจะร่วมบริจาคหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเข้ามาที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะสำหรับแม่ๆผู้ปกครองที่อาจจะเห็นลูกมีอาการป่วยหรือไม่แน่ใจว่าลูกจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็อยากให้เร่งเข้ามาให้เร็วที่สุดนะคะที่นี่ มีหมอมีคุณหมอมีบุคลากรทางการแพทย์ที่เก่งมากๆจริงๆตัวริต้าก็ได้เข้ามาเยี่ยมโรงพยาบาลหลายรอบมากเลยค่ะ
รวมถึงคำแนะนำต่างๆด้วยเนาะครับ
ใช่รวมถึงคำแนะนำต่างๆด้วย
ล่าสุดเห็นว่ากวินเริ่มไปโรงเรียนแล้วล่ะคะ
ครับ
ใช่กวินก็ไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะก็เขาก็จะเริ่มเข้าสังคมแล้วเราก็เริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วค่ะค่ะ
เราเป็นยังไงบ้างคะพอลูกต้องเริ่มไปเข้าโรงเรียนมันอาจจะเป็นช่วงเวลายังสั้นๆอยู่อะไรแบบเนี้ย
โอ้ช่วงแรกๆเราก็ลุ้นกันมากเลยว่าเขาจะอยู่ได้ไหมเขาจะเป็นอะไรไหมเขาจะกินนอนจะเป็นอะไรไหมคือริต้าเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนก็จะเป็นห่วงเหมือนกันหมดนะคะแล้วก็พอเราเห็นว่าเออลูกเราพัฒนาการดีขึ้นหลังจากไปเรียนนี่ก็เป็นอะไรที่แบบ ดีใจเนาะ
ใช่ครับก็เห็นได้ชัดเพราะว่าคือตอนนี้กลับมาเริ่มเพราะโรงเรียนจะมีสอนภาษาจีนด้วยก็จะ
ค่ะคุณพ่อพูดอะไรหน่อย
อ่า
กลับมาเริ่มพูดภาษาจีนกับใส่พ่อแม่ซึ่งตอนนี้พ่อแม่ก็ต้องทำการบ้านหนักพอๆกับลูก <chuckles> ใช่ครับ
ใช
มี feel แบบแอบเกาะรั้วดูความเป็นไปอะไรขนาดนี้ไหม
่ โอ้มีอยู่แล้วค่ะก็ไปส่องเลย
อืม
เออ
วันแรกก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นที่สุดเนาะก็คือวันแรกเขาจะมีอาการร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ใช่
เราก็จะแบบไปลุ้นเขาจะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันหลังๆนี่คือพูดเป็นภาษาจีนออกมาเลย
แต่ก็สบายใจเพราะวันแรกพอตอนเช้าไปส่งร้องไห้พอไปรับถามว่าโอเคไหมพรุ่งนี้มาไหมบอกมาก็โอเคสบายใจ
ชอบ
แสดงว่า
หลังจากนั้นก็ไม่มีร้องอีกก็โอเคแล้วเขาน่าจะปรับตัวได้ครับ
แสดง ก็ ถือว่าพ่อแม่เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ร้องวันเดียว
อะไรนะครับ
ว่าเราแบบถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมว่าลูกแบบโอเคแบบว่าปรับตัวง่ายกับการไป
ลูกเข้ากับที่โรงเรียนได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเซอร์ไพรส์ไหมไม่ได้เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้ต้องให้เครดิตภรรยาเพราะว่าคือเหมือนเขาก็เตรียมตัวลูกมาประมาณนึงคือก่อนไป
โรงเรียน
พาไปเรียนค่ะ
เข้าโรงเรียนก็พาไปแบบพวก playgroup พวกอะไรเงี้ยคือ่
ใช
กวินก็เขาก็จะคุ้นเคยประมาณหนึ่งกับการบางทีต้องอยู่กับคุณครูอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่ แล้วก็คืออย่างตัวริต้าก็จะพาไป playgroup พามาเจอพี่ๆเจอเพื่อนๆพาออกไปข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่กลัวคนแล้วเขาก็ไม่ตื่นคนแล้วก็
อืม ครับ
เนี่ยเรียนรู้เร็วเราก็เหมือนโตไปพร้อมกับเขานะเพราะว่าการเป็นพ่อแม่ก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเรา
ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรกับเรื่องภาษาจงภาษาจีนอะไรอย่างนี้ก็คือน้องมี
ค่ะ
ก็ต้อง
ความสนใจด้านภาษาเลยใช่ไหมครับ
ก็ต้องไปถามขอคลิปมาเลยว่าสอนอะไรเพราะว่า
<chuckles>
ใช่ใช่
เขาขึ้นรถมาแล้วเขาก็ร้องเพลงเป็นเพลงจีนเลยนะแบบชีชีโช
อ่า
ชีชีโชเลยต้องแบบฮะร้องอะไรทำไมเราไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปขอคลิปมาแล้วเราก็ต้องฝึก
เน
เพื่อเรา
อืม
อะ
จะได้ร้องกับเขาได้ค่ะ
ใช่
อืมเริ่มมีเรื่องเล่าจากโรงเรียนอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ใช่เขาก็จะมาเล่าว่าเขามีเพื่อนชื่อนู้นชื่อนี้อะไรเงี้ยวันนี้คุณครูสอนอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกไปเยอะไหมครับตั้งแต่เข้าโรงเรียนมาแล้วตอนนี้พูดเก่งขึ้นหรือ่
ใช
มีความแบบ
ก็
อยู่ท่ามกลางคนได้
โตขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เยอะมากๆเลยอย่างวันนี้กวินก็มาด้วยนะคะเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าเขาจะตื่นคนไหมจะงอแงไหมอย่างวันนี้เขาก็
อืม
น่ารักแล้วก็ไม่ตื่นคนเราก็รู้สึกดีใจที่เขาก็เข้ากับคนได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่กลัวใช่ไม่กลัวค่ะ
เข้ากับคนอื่นได้ดี อืมไม่กลัวคนใช่ไหมครับ
พอลูกไป
อืม
ค่ะ
โรงเรียนก็คือลูกปรับตัวได้แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะเพราะว่าต้องมีเวลาว่างแล้วมีการ
ก็เริ่มจะมีเวลาว่างแล้วค่ะอย่างช่วงเช้าก็จะจัดตารางทำอะไรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแต่เราก็ยังทำหน้าที่ไปรับไปส่ง
ครับ
ลูกทุกวัน
ผมส่วนมากจะไปส่งเพราะว่าเขาจะเลิกตอนเวลาที่ผมประชุมพอดี <chuckles> ก็ผมจะหลักๆผมจะไปส่งอะไรเงี้ยริต้าก็จะไปส่งด้วยแต่ละหน้าที่รับก็จะเป็นริต้าเป็นหลักครับ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
พอลูกเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วเนาะ ลูกคนที่สองจะมาเลยไหม
<chuckles>
อย่าหัวเราะนาน
<chuckles> ก็จริงๆแล้วพี่กรณ์ก็ไม่เคยกดดันนะเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติว่าแบบ
อืม อืม
ค่ะ
ถ้ามาก็มานะแต่ถ้ามันไม่มีไม่มาจริงๆก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็เขาก็ไม่เคยกดดันอะไรเราเลย
อืม อืม ไม่กดดันแต่ก็ลุ้นอยู่เล็กๆ
อ่
เอ้ย
แสดงว่าพี่ก็อยากมี
าแสดงว่า
<laughs> ปาก็อยากให้เขามีพี่น้องอะไรเงี้ย
อยาก
อ่า
ครับจะได้รู้ว่าการต้องแบบแบ่งปันอะไรมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
แล้วจริงๆตัวกวินเองเขาเคยมีพูดถึงเรื่องนี้ไหมคะว่าอยากมี baby มีน้องมีอะไรเงี้ย
อยากมี baby
เมื่อกี้เขาพูดเลยเมื่อกี้ตอนพี่ปูถามว่าอยากมีน้องไหมเขาบอกอยากมีเขาตะโกนออกมาเลยค่ะเมื่อกี้ค่ะ
เหรอคะ
อืม
แล้วเขาก็แบบบอกว่าอยากมีผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วเขาบอกผู้หญิงและผู้ชายคือเอาสองคนเลย
คนต้องแฝดเลยไหมคะคุณ
<laughs> ใช่
มีในฝัน
ริต้า
เมื่อกี้เลยค่ะ
เหมือนกัน
เออ
เพิ่งพี่ปูเพิ่งถามเมื่อกี้เลย
เออ
ค่ะ
คือริต้าเองก็คือปล่อยเป็นธรรมชาติไม่ได้แบบว่า
อืม
อะไร
ก็คือตอนนี้เราก็ให้เป็นเรื่องของธรรมชาติก็ถ้าจะมีก็มีแต่ถ้า
อืม อืม
จะไม่มีก็ไม่มีก็ยังไม่ได้แบบ
อืม
ว่าจะต้องอะไรยังไงอะค่ะค่ะ
แต่ว่ายังไม่มา
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่งานบันเทิงก็ยังไม่ใจอ่อนที่จะกลับไปเพราะว่ามีเวลาว่างขึ้นหน่อย
ก็คิดถึงมากเลยนะคะก็เริ่มมีเวลาว่างเราก็คิดถึงเหมือนกันนะคะก็ไม่รู้ว่า
อืม
ยังไงอะไรก็คิดถึงเหมือนกันค่ะก็ยังไม่หายไปอย่างวันนี้ก็ได้เจอหน้าพี่ๆก็ยังมีผลงานอยู่ในโฆษณาบ้างใน
เออ
ad อะไรต่างๆบ้างก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่ว่าละครอาจจะยังไม่ได้รับค่ะ
อีกนานไหมวางแผนไว้อีกนานไหมคะว่า
อ่าอีกนานไหม
ถามคุณ
ถ้าจะ
พี่ลิต้า
สามีว่ายังไงคะ
อุ้ย
จริงๆแล้วแต่หมดเลยคือจริงๆก็บอกทางริต้าเหมือนกันว่าคือละครก็แล้วแต่ว่าถ้าเป็นมีบทที่ถูกใจหรือว่า
โยนละ
ค่ะ
รู้สึกบทอะไรที่มัน challenging ก็ไม่ติดอะไรเงี้ยครับเพราะละครเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายสั้นลงเยอะเนาะไม่ได้ถ่ายเป็นปีเหมือนสมัยก่อนใช่
ค่ะ
แต่มันอาจจะมีข้อจำกัดเยอะขึ้นไหมคะด้วยความที่เราเป็นแม่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยบท
ใช
อืม
มันอาจจะต้องยังไงหรืออะไร
่ใช่เราก็อาจจะแบบมีความ
อืม
concern ในตัวริต้านิดหน่อยบางทีว่าเอ๊ะแล้วลูกเราจะมีเวลาดูแลลูก ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือตรงนี้นิดนึงอะค่ะที่ยังติดใจอยู่เพราะเขาก็ยังเด็กค่ะ
อืม
ก็ยังมีความกังวลตรงด้านนี้ว่าเออกลัวลูกแบบ
กังวลเรื่องลูกใช่ว่าเอ้ยเราจะบริหารจัดการเวลายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ อืม
ทุกวันนี้ยังมีผู้จัดมาจีบๆอยู่ไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะเล็กๆน้อยๆค่ะก็ถามมากกว่าว่า
หรือว่า เออ
อืม
รับละครไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
แต่คุณสามีไฟเขียวแล้วนะคะพี่ลิต้า
คุณสามีไฟเขียวเหรอคะ
ไม่ติดครับไม่
อ่
ไม่
ติดครับ
า
ก็อะไรเขา happy เราไม่ติดครับ
หรือว่ารอให้มีคนที่สองก่อนแล้วก็อย่าค่อย กลับ
ดีกว่าไหมคะ
ให้โตไปเลยทีเดียวแล้วก็
ยังไงดีคะ
ให้พี่ริต้ากลับไปรับงานในวงการบันเทิงละครแบบเต็มตัวเลย
ก็จริงๆแล้วแต่ดวงเลยเพราะว่าคนที่สองก็ยังไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
เออ <laughs> แต่ว่าพี่กรณ์ก็ลุ้นอยู่ใช่ไหมนะตอนนี้
<laughs> ก็เล็กๆเล็กๆ
เล็กๆอ้อนอ้อนอ้อนไหมครับมีอ้อนไหม
<laughs> ครับ ครับ อ้อนบ้างครับ
เอออันนี้อ้อนออกสื่อเลยนะครับให้พื้นที่เลย <laughs> จะได้มาเร็ว
<laughs> ครับ
อ้อนประมาณพี่มิกเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> ใช่ใช่
<laughs>
แล้วอย่างเรื่องความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่พอมีลูกแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันมาพักหนึ่งมันเป็นยังไงบ้างคะมันดีแบบต้องปรับตัวหรือว่ามีอะไรที่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ปรับจูนไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆก็คุยกันตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนมีลูกตั้งแต่แต่งงานว่าสุดท้ายถ้าวันหนึ่งมีลูกแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ลืมความแบบว่าตอนความสองคนความเป็นแฟนกันเพราะ
อา
นานๆทีเราก็จะมีเหมือนทริปที่เราไปกันแค่สองคนก็จะมีโครงการฝากลูกไว้กับคุณปู่นะครับก็เหมือนไปฮันนีมูนกันสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคือสุดท้ายผมว่าเรื่องของ
อา <chuckles>
หน้าที่พ่อแม่ก็อย่างหนึ่งหน้าที่สามีภรรยาก็ต้องไม่ลืมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือต้องหมั่นเติมเต็มตลอดเวลาไม่ให้มันรู้สึกแบบว่าเออจืดชืดหรือว่าละเลยกันไปไม่มี
ผมว่าคนเราอยู่ด้วยกันมันก็ต้องเหมือนแบบมีการแบบว่า refresh นานๆทีเนาะมันจะได้แบบว่าแบบว่าปรับจูนกันทุกให้ทุกอย่างมันราบรื่นอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อา อา
มีแบบว่าช่วงต้องเตือนไหมคะว่าเธอลืมฉันแล้วนะมีแบบสนใจลูกอะไรอย่างงี้มีบ้างไหมกันบ้างไหมคะ
ช่วงแรกๆก็มีบ้างแต่ว่าก็ต่างคนต่างเห่อเข้าใจได้ครับใช่ครับใช่
อา
<chuckles> ก็พยายามดูแลเนี่ยค่ะก็ทำหน้าที่คุณแม่ด้วยก็ต้องอย่าลืมทำหน้าที่ภรรยาด้วยนะคะก็
ค่ะ
อืม
ดูแลสามีอย่างดีใช่ไหมคะ
ครับ ดีมากครับ
โอ๊ย
<chuckles>
อยากจะให้เบนมิกมาดูตรงนี้ <laughs>
<laughs>